สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแปลงไอ้ แบตเตอรี่ของ iMac นะทุกคนนะ คือสว่านของ iMac นี่ผมต้องยอมรับก่อนว่ามัน เออคุณภาพเขาดีจริงนะตัวสว่านนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้ดีเลยแหละ แต่ปัญหาก็คือแบตเขาเสื่อมนะครับ แบตเสื่อมก็คือถ้าเราซื้อแบตก้อนหนึ่งลูกหนึ่งก็ของแท้ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะทุกคน มันแพงเกินไปเนาะ ซึ่งแบตนะมันก็ไม่ได้ทนมากเท่าไหร่นะครับผม มันก็เป็นแบตทั่วไปนี่แหละนะครับผมแต่ว่าเขาจะมีข้อดีก็คือ มีการแบบควบคุมการชาร์จที่ดีหน่อยแต่ว่าแบตเขาก็ จริงๆแล้วเราเราก็เก็บไว้ซื้อไอ้ ซื้อแบตแยกมาแพ็คเองก็ได้นะทุกคนนะแต่ว่า ผมก็จะเก็บชุดนี้ไว้ก่อน คือถ้าทำอย่างนั้นอ่ะผมก็ต้องได้ ลงทุนว่างั้นเถอะผมไม่อยากจะลงทุนผมจะทำยังไง สังเกตดูนะทุกคนนะ เห็นไหม นี่ ดูขั้วบวกของเขาจะอยู่ไม่เหมือนเขาคนอื่นเขานะ แบตทุกชนิดขั้วบวกเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะแต่ว่า ของ iMac เนี่ยเขาจะทำแปลกๆนะก็จะขั้วบวกอยู่ฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม นี่ก็คือแบตเตอรี่นะครับพวกธรรมดาทั่วไปนะครับผม ขั้วบวกเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน นี่ก็จะเป็นขั้วลบนะทุกคน อ่าแล้วก็ อย่างนี้เห็นไหม อันนี้จะเป็นของไอ้ นี่นะครับผมปืนบล็อกยิง บล็อกยิงน็อตนะครับผม เนี่ยสว่านกระแทกนะครับ ขั้วบวกก็อยู่ฝั่งขวาทั้งหมดนะครับผม แต่ว่าของ iMac เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ ปัญหาคือตัวเขาเองนะใส่ ใส่กับ แบตเตอรี่อื่นไม่ได้นะทุกคนปัญหาเลยปัญหาใหญ่เลยนะครับ ผมก็เลยทำการโมใหม่ รื้อออกสลับขั้วนะครับเชื่อมใหม่นะครับ ทำขั้วบวกให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางเขาอยู่ฝั่งนี้นะทุกคนนะ เวลาใส่มันจะตรงกันนะเห็นไหม ถ้าขั้วบวกเขาอยู่ฝั่งนี้เนาะเห็นไหม เวลาใส่ก็จะอยู่ประมาณนี้ มันก็จะถูกทางพอดีนะครับผม แล้วผมจะทำให้เขากลายเป็นแบบ ผมจะมี เขาเรียกอะไร เอาเป็นหม้อแปลงเนาะแปลงไฟเขาเรียกอะแดปเตอร์นะเฮ้ยไม่ใช่ ไอ้ transformer นะตัวแปลงไฟ ตัวหนึ่งเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะทุกคนนะผมก็จะ เอามาใช้แบบเป็นไฟบ้านแต่ว่าใช้ใช้ใช้การแปลงไฟออกมาเป็น ไฟ ดี ซี เหมือนเดิมนะทุกคน ซึ่งตัวนี้ผมทำการแปลงเรียบร้อยนะครับผม คือแบตตัวนี้เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะหาเงินซื้อแบตเตอรี่มาแพ็คใหม่นะ ก็ไม่เป็นไรไม่ไม่ยาก ตอนนี้เขาก็สามารถใส่แบตพวกนี้ได้ละนะฮะ ถ้าใครมีพวก iMac นี่ก็ บอกไว้เลยว่า ทำอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ขั้วเขานะครับผมมันก็จะใส่ไม่สุดหรอกแต่ก็ใช้ได้ครับ โอเคเดี๋ยวจะลองให้ดูอ่ะพอที่ผมได้ทำการสลับขั้วนะครับโดยการบัดกรีใหม่นะ สลับขั้วบวกมาไฟฝั่งนี้นะครับผม คือของเขาเนี่ยเขาจะมีบอกเห็นไหม เขาจะมีบอกว่าบวกบวกลบนะครับผมแต่ผมจะสลับบวกมาไว้ฝั่งนี้นะลบมาไว้ฝั่งนี้นะ กลับคืนเพื่อที่จะใช้กับแบตพวกนี้ทั่วไปนี้ได้นะทุกคน นี่เห็นไหม พอเราใส่แบตธรรมดาพวกนี้เข้าไป นี่ เราจะใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ถูกกว่าด้วยนะครับผม ด้วยตัวสว่านของตัวนี้มันใช้งานดีมากเลยนะทุกคน ทีนี้ก็จะใช้ได้ทุกอย่างเลย อ่าแต่มันจะไม่สุดนะทุกคนนะนี่เห็นไหมมันจะห่างแต่มันแน่นอยู่นะ เนี่ยมันแน่นอยู่นะ คือผมจะมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ผมก็จะเจียออกนะ อันนี้มันจะเป็นแบตเตอรี่ของเครื่องตัดหญ้า นะ นี่มันเจียออกมันก็จะไม่ติดล็อก ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวใหญ่แต่จะหลวมหน่อยนะ นะ จะหลวมก็แค่ก็แค่นะแต่ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับผม โอเคทีนี้ใช้ได้เยอะเลยนะครับผม เรามาดูกับ นี่นะครับผม ใช้กับไฟบ้านนะทุกคนนะ ใช้กับไฟบ้าน ผมก็จะมีเห็นไหม อืม ตัวแปลงไฟนะครับผมแปลงไฟยี่สิบสี่โวลต์นะผมจะตั้งไฟไว้อยู่ที่สิบแปดโวลต์นะเห็นไหม สิบแปดโวลต์แล้วก็จะเสียบ เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับทุกคนนะฮะ เสียบปลั๊กไฟบ้านออกมา ลงมาแล้วก็ ผมก็จะมี แบตเตอรี่พวกนี้ผมจะรื้อออกด้านในออกเอาแบตเตอรี่ออกนะครับผมแล้วก็ผมจะทำขั้วสลับขั้วให้มันตรง ตรงกับไอ้สว่านนะ แล้วก็จะใช้เป็น เสียบอันนี้เลยแบบใช้ไฟบ้าน โอเคใช้งานได้ทุกคนไม่มีปัญหานะครับผม เห็นไหม มันขึ้นอยู่กับเราอะแดปเตอร์เอานะครับผมอะแดปอะแดปอะแดปแปลงเอานะทุกคน แล้วก็ทีนี้เราก็จะใส่กับตัวนี้ได้ด้วยนะ พวกที่จะเป็นขั้ว ขั้วที่เป็นของไอ้ มากีต้านะ เอ้ยตัวนี้มันไม่ใช่ตัวนี้มันจะแปลงกลับนะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะทุกคนที่มันจะแปลงเข้ามากีต้าแล้วก็จะออกมาเป็นขั้วแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ได้เลยทีนี้ไม่มีปัญหานะครับผม เอาเป็นว่าถ้าทุกคนมีสว่านที่มันแบบ เป็นสว่านแบตนะทุกคนนะแล้วถ้าเราจะมีแบตแบบไหนหรือจะเป็นขั้วอยู่ตรงไหนมันจะไม่ยากนะเราแกะออกเลยนะ แล้วก็มาสลับขั้วตรงนี้เอานะ แล้วก็จะใช้ได้นะทุกคน คือปกติผมก็จะมีสว่านตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าคุณภาพของตัวสว่านเองมันไม่ดีนะครับผม เป็นสว่านที่ราคาถูกแต่ว่าความแรงมันไม่ค่อยได้นะ แล้วก็จะให้มาแค่แบต เบาๆลูกหนึ่งไม่รู้กี่แอมป์นะครับผมเขียนไว้ตั้งแปดสิบแปดโวลต์นะครับผมแต่ราคาแบบ เบาวิวเลยนะ ใช้ได้ไม่นานนะครับผม ก็เลยอยากจะทำตัวนี้ของ iMac นะ ให้มาใช้งานแทนนะครับ เพราะคุณภาพของตัวสว่านเขาดีกว่าเยอะเลยนะครับ แต่มันก็จะสามารถใช้แบตตัวนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูนะครับผม ปกติก็จะใช้สว่านตัวนี้นะ ฟังเสียงนะทุกคน แบตเตอรี่เขาแบบ ไม่ได้ชาร์จนะ แล้วเราใส่เราไอ้ตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้นะทุกคนที่ไม่ได้ก็คือ มันจะติดตัวล็อกตัวนี้นะ ดูด้านหลังนะ จริงๆแล้วใส่กันได้นะ ผมจะมาลองใส่ตัวนี้ดูนะครับ ปกติผมจะใช้แบตก้อนนี้นะครับผมเพื่อจะใช้กับสว่านตัวนี้อยู่แล้วนะครับผม จะโอเคอยู่นะครับ ใส่กับตัวนี้ก็ได้ พอได้ใช้แต่ว่า ถ้าจะให้แรงต้องตัวนี้นะครับผม เสียงเขาก็จะต่างกันไปเลยนะครับนี่นะครับนี่คือความต่างนะ ทุกคน โอ้โหแน่นนะครับ นี่เป็นความต่างที่ใช้กับฐานชุดนี้ได้ ก็เป็นอันว่าผมจะมีสว่านเพิ่มใช้สองตัวนะ เดี๋ยวไปเลยนะทุกคนนะถ้าใครมีก็ลองทำดูนะครับฝากไว้นะครับผมเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆใครๆก็รู้หรอกแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้เขาก็คิดว่ามัน ใช้ไม่ได้ก็คือใช้ไม่ได้นะครับผม ส่วนผมก็จะ มีอะไรผมก็จะโมดีกว่าวางทิ้งไว้เปล่าๆนะครับทุกคน แต่ว่าโอเคใช้ได้ง่ายใช้งานได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมผมจะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้รู้กันนะครับผม ส่วนตัวนี้นะทุกคน ส่วนแบตตัวนี้ผมก็จะมีตังก็จะ หาซื้อก้อนแบตมาแพ็คเองข้างในนะครับ แล้วก็สลับขั้วเขาคืนกลับมาถ้าจะใช้นะ แต่ผมคิดว่าคงไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าแบตผมมีเยอะ ที่มันใช้ขั้วแบบนี้นะครับผม ก็เลยจะเก็บชุดนี้ไว้ก่อนเพื่อที่จะใช้สว่านตัวนี้ เอาไว้ใช้งานทั่วไป โอเคครับผมฝากไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกับหนองมั่งมี Channel ครับผม